ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
ลูกหนี้คนต่อไปคุณติ่งจากกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ เชิญตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
แม่ค้าขายขนมหวานที่เคยผ่านมรสุมชีวิต ฟันฝ่าทุกอุปสรรคจนมาถึงวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุภลักษณ์ทั้งจันแดง อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ขายขนมหวานอยู่ตลาดหัวตะเข้ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ แม่จะมีอาชีพค้าขาย เลี้ยงเนี่ยขายลูกชิ้น พ่อก็แบกข้าวสาร แต่พ่อป่วยตอนหนูอายุเก้าขวบ พ่อเป็นมะเร็งเสียชีวิตค่ะ พอพ่อตายแม่เขาก็เลี้ยงน้องสี่คน เลี้ยงลูกๆสี่คนนะพี่ ขายลูกชิ้นทอด ขายกล้วยทอด ข้างทางอะค่ะ ขายพวกนักเรียนโรงเรียนโพสอะค่ะ หนูจบมสามกศนค่ะพี่ แม่ไม่มีเงินต้องไปเรียนกศนเอา พอจบเสร็จ หนูก็ไปทำ เอฟ บี ที พอเข้าสิบแปด หนูก็ไปสมัครโซนี่ เพื่อที่จะได้เงินเยอะหน่อย เยอะขึ้นมาหน่อย พอทำโซนี่ได้ปีกว่า รถก็ชน
และนี่เองที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณติ่ง
ออกจากโรงงานมาแฟนไปรับมาจากซ้อนมอเตอร์ไซค์มาถึงแยกเจ้าคุณทหาร รถได้ชนปิกอัพเขาเมา เขาพุ่งชนมาตรงเลย ก็สลบไปเลยอะค่ะ คนเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลนพรัตน์ กระดูกที่ขาขวาหักสองท่อน กระดูกทะลุออกมาเลย ทิ่มออกมาเลย แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลครึ่งปี ตอนนอนโรงพยาบาลนะพาอยู่สามรอบนพรัตน์นะ เพราะหนูไปสามโรงพยาบาลนะพี่ กลับมาแล้วจากนพรัตน์ไม่หาย แล้วทีเนี้ยหนูย้อนกลับไปโรงงานบริษัท บริษัทเขาก็ช่วย ช่วยให้หนูไปโรงพยาบาลกรุงเทพ พ่อค่าใช้จ่ายให้ ผ่าล้างกระดูก แต่ยังเดินไม่ได้ เพราะหมอบอกว่าต้องผ่าอีกรอบหนึ่งถึงจะเดินได้ และตาเนี่ย ตาข้างบ้านน่ะ เขาใจดีเขาไปติดต่อที่เขต เพื่อให้หมอรักษาหนู ขอเขตรักษาฟรี ผ่ากระดูกหนูอีกรอบหนึ่งแซมกระดูกใหม่ แล้วหนูก็เดินได้ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ แล้วกลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน ใช้ไม้เท้ายันอีก โหจะเป็นปีอะพี่ทรมานมากเลย ตอนนั้นนั่งร้องไห้ ทำอะไรไม่ได้เลย แม่จะให้กำลังใจตลอด เพราะว่าพี่เขาก็ไม่เคยมีนะ ตอนนั้นนะ เขาก็มีครอบครัวกันนะ เราก็ไม่กล้ายุ่งกับเขามาก แม่คือกำลังใจของเราเลยพี่ แฟนก็ช่วยพี่แฟนก็มาดูแฟนมาดูตลอดเลย ยังไม่ได้ดูอยู่ด้วยกันนะแต่เขาก็เที่ยวมาดูตลอด
ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ
เขาไม่เอาเลยโรงงานเขาเองค่ะ ไม่เอาเลยทั้งทั้งที่เราก็ทำงานได้นะแต่เขาไม่เอา ไม่มีบริษัทไหนรับสักบริษัทหนึ่งเที่ยวไปหางาน หาไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วขายของดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ขายมันก็ไม่ได้เงิน เพราะว่าแฟนทำคนเดียวมันก็ไม่พอหรอกเงินนะเดือนหนึ่งสามพันสี่พันตอนนั้นนะ ไหนจะค่ารักษาหนูอีกนะเพราะว่ามันหายแล้วแต่เราก็ยังต้องไปหาหมออยู่ขามันยังไม่ค่อยหายขาดไง แต่หมอให้หนูผ่าอีกรอบเนี่ยเอาเหล็กออกอะแต่หนูไม่กล้าแล้ว พอดีขึ้นก็ได้ไปอยู่กับแฟนนะพี่ไม่ได้แต่งกันแล้วค่ะไปอยู่ด้วยกันเพราะว่าเขาช่วยเหลือกันช่วยเหลือเรา เขาก็หาเงินส่งให้ลูกเรียน เรียนจนจบมาลูกอะเราก็ไม่รบกวนลูกเพราะลูกเขาก็ไม่ค่อยพอไปทำงานเนี่ยเขาก็มีลูกของเขา
แล้วหารายได้ยังไงครับ
แต่ตอนนี้พี่ก็มีรายได้จากการขายขนมของพี่นะคะขายขนมช่วยเลี้ยงครอบครัวไป แฟนเขาก็ช่วยแฟนเขาก็ได้เงินเกษียณมานะเขาก็ไปซื้อเสื้อมาขับวิน แต่ตอนนี้ก็ดูแม่ดูแลแม่แล้วก็ดูแลหลานสองคนอยู่อยู่ที่บ้าน ก็ทำขนมขายนี่แหละค่ะ สี่ทุ่มนะบางทีหนูก็ไม่ได้นอนนะบางวันนะเพราะหนูจะตื่นมาทำขนมสามทุ่มไล่ถึงตีสองออกมาตลาดให้ทันแม่ค้าถ้าไม่ทันแม่ค้าคนไม่ค่อยมีคนเดินซื้อแทบจะไม่มีเลยอะ ตอนเนี้ย ต้องคอยทำขนมส่งแม่ค้าอย่างเดียวส่งกล่องละแปดบาท ส่งแพงก็ไม่ได้
และนี่คือยอดหนี้ของเธอ
ตอนนี้หนูมีอยู่หมื่นห้าจ้ะ พูดถึงอะนะหนูกู้เขามา แต่เขาก็ใจดีอะเขาก็แบบสิ้นเดือนให้หนูใช้เขาทีนึงก็ได้อย่างเงี้ย เขาก็เห็นเราขายของไม่ดีอะเขาก็สงสาร ก็คืออยากให้แบบชีวิตดีขึ้นเราอยากมีร้านค้าแต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกพี่เพราะว่า ในซอยมันเงียบขายก็ขายไม่ได้หรอก ต้องมาขายเอาตลาดเราอย่างนี้แหละ วันวันหนึ่งเนี่ยพอได้กินก็ชื่นใจแล้ว
เรามาเริ่มตั้งแต่ก่อนอุบัติเหตุดีกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่ไหน
หนูไปทำอยู่ เอฟ บี ที ค่ะ
ครับ
ตอนแรก เอฟ บี ที ได้วันละสามสิบห้าบาท
อ่า
สามสิบห้าบาท
ตำแหน่งอะไรฮะโทษทีตำแหน่งอะไรฮะ
แผนกแบบพับผ้าค่ะ
พับผ้า
พับเสื้อ
อ๋ออยู่โรงงานใช่ไหม
โรงงาน เอฟ บี ที
ก็ทำเครื่องกีฬานะ
ใช่ใช่
ลาดกระบังทางทางนั้นนะฮะ
ใช่หัวตะเข้
ฟุตบอลไทยนะ เอฟ บี ที
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นก็มีแฟนหรือยังคะ
ตอนนั้นยังไม่มี
ยังไม่มีแฟน
ยังไม่ได้เป็นขายังไม่นั่น
แล้วอยู่ที่นี่ระยะไปไหนต่อ
ก็พออายุสิบแปดได้สิบแปดโซนี่เขาประกาศรับหนูก็เลยไปโซนี่เลย
ว่าได้เงินมากกว่า
โซนี่ก็เป็นเครื่องไฟฟ้า
ใช่ค่ะมันไม่ไม่จะทำแบบเป็นม้วนเทปม้วนวิดีโอ
อ๋อครับ
บริษัททำม้วนเทปวิดีโอตอนนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปทำอะไรฮะ
หนูไปแพ็คม้วนวิดีโอ
ไปแพ็คม้วนเงินดีกว่าเหรอเงินดีกว่าเหรอ
ใช่
ให้เยอะกว่า
จะได้ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะพี่
จากสามสิบห้ากลายเป็นเท่าไหร่
จากสามสิบห้าเป็นสองร้อย
โอ้
โอ้โหย้ายย้ายเลย
ย้ายเลย
ย้ายเลยไม่ต้องคิด
ย้ายเลยพอไป
ย้ายเลยอย่างเร็ว
ย้ายตั้งแต่ร้อยหนึ่งแล้วล่ะ
นี่ไปสองร้อยเลย
แล้ว
ย้ายอย่างเร็วเลย
สองร้อยนี่แล้วทำได้อยู่นานไหม
ก็ปีกว่านี่แหละค่ะรถชน
ไม่นาน
แล้วตอนนั้นมีแฟนแล้ว
แล้วได้
ตอนนั้นจะเจอแฟน
แฟนก็
ทำงาน
ทำงานที่เดียวกันไหมครับ
เขาทำอีกที่หนึ่งอะค่ะในนิคมเหมือนกัน
แล้วเขาก็ขับรถมารับ
ใช่
อ่าแล้ววันวันเกิดเหตุเป็นไงครับ
เกิดเหตุก็หนูเลิกกะสี่ทุ่มนะคะกลับ
มืดแล้ว
มืดแล้ว
สมัยก่อนมืดเลยเนาะ
มืดค่ะก็ถนนก็ขรุขระมาเร็วไม่ได้ขับมาเรื่อยๆ
เราก็ไปเรื่อยๆตามทางไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ทำทางตรง
ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ติ่งขับมอเตอร์ไซค์
ซ้อนหนูซ้อน
เราซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟน
ใช่
กำลังโอบกันแบบเพลินๆเลย
ไม่ไม่ไม่
ทำไมต้องโอบเพลินๆ
แฟนน่ะแฟนก็ต้องโอบดิ
นั่งเพลิน
ทำไมต้องโอบแบบเพลินๆเหมือนกัน
เออ
ก็มันไม่คิดอะไรไงพี่แฟนเขาโอบไงก็รถหล่นหล่นไงก็ต้องโอบไว้ก่อน
พี่ติ่งหนูแอบ
มีใครนั่งกลางแขนงี้ล่ะไม่มีต้องโอบ
ตอนนั้นตอนนั้นเรานั่งแบบแบบคร่อมเลยไหมคะ
คร่อม
คร่อมเลยเนาะแล้วก็จับเอวเขาไว้อย่างนี้เนาะ
จ้ะประกันจะจ่ายให้หนที่สุดประกันเขาไม่จ่ายให้
อ้าวทำไมอ่ะ
คนของเราไปกินเงินเขาอย่างเงี้ยพี่เราพูดไม่ออก
อ้าว
พูดไม่ได้อ่ะ
เข้าใจแล้ว
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ทีเด็ดลูกหนี้
วันเกิดเหตุเป็นไงครับ
ก็หนูเลิกกะสี่ทุ่มนะคะกลับ
มืดแล้ว
มืดแล้ว
สมัยก่อนมืดเลยเนาะ
มืดค่ะ
ขับมอไซค์ใช่ไหม
ติ่งขับมอเตอร์ไซค์
ซ้อนหนูซ้อน
ซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟน
ใช่
แล้วไปทางตรงเรื่อยๆแล้วเป็นไงต่อ
ทางตรงแล้วก็พอถึงแยกเจ้าคุณทหารน่ะเขาจะมีแยกลงไปมินบุรีอ่ะ
ครับ
แต่รถคันนั้นเขาไม่ไม่ลงเขาเมาเขาดิ่งมาตรงชนเลยชนขาหลัง
ชนหน้าหรือว่า
ชนข้างหลัง
ชนด้านหลังเหรอ
ด้านหลังเลย
ผ่าไฟแดงมาหรือยังไง
เขาผ่าไฟแดงมา
ผ่าไฟแดงใช่ไหมจริงเขาต้องเบรกแต่เราออกมาแล้วเขาพุ่งเลย
ใช่
เมาด้วย
เขาเมา
แฟนไม่เป็นไร
แฟนไม่เป็นนะคะแต่หนูเป็น
ชน
ข้างหลัง
ชนเข้าเราพอดี
ช่วงขา
สองคนสองคนสวมหมวกกันน็อกเขาป่ะ
สวมค่ะสวมหนูก็เด็นไว้ใน
ก็ถือว่าโชคดีนะมีหมวกกันน็อกอ่ะ
หนักกว่านี้จะหนักกว่านี้
ค่ะ
อ๋อพี่ติ่งซ้อนอยู่แบบนี้แล้วก็ชนข้างนี้แบบนี้
เข้าขา
เข้าขาตรงนี้
เขาเขาชนมาด้านหลังหรือเขาเขามาด้านนี้
เขาตรงมาเลยอ่ะตรงมาตรงขาหนูเลยอ่ะแบบตรง
เข้าข้างรถเรา
มอไซค์แล้วมาอย่างนี้แล้วเข้ามานี้อ่ะ
ครึ่งแรกรถผ่านไปแล้ว
ตั้งฉากเลยนะ
ครึ่งแรกผ่านไปแล้ว
คือขาแฟนกับขาเรามันนิดเดียวนะฮะถูกไหมฮะ
พอดี
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวก็จะพ้นแล้ว
อีกนิดเดียวจะพ้นแล้ว
นิดเดียวจริงๆอ่ะ
เดียว
เดียวพ้น
เต็มที่ก็โดนล้อหลังอะแต่โดนขาเราก่อน
ใช่เต็มเต็มเลย
เราก็เลย
สลบไปเลย
สลบไปเลยแล้วคนเขาก็พาหนูขึ้นไปส่งคนขับเขาก็หนีไป
หนีด้วย
เขาหนีรถเขาไปไม่ได้เพราะว่ารถเขาตกไปในทุ่งนาตรงนั้นจะเป็นทุ่งนาใช่
จับตัวไม่ได้
เขาเมาแล้วขับไงเขาก็แบบ
แต่รู้ว่าเมาเหรอ
ใช่เขาเมาคนเขาบอกว่าเขาเมา
อ๋อคนบอกว่า
ตอนแรกเขาลงมาดูอยู่แล้วเขาก็หนีไปเลยคนตรงที่เขาไปส่งหนู
โอ้
ทีนี้อาการของเราขาเป็นยังไงบ้างคะตอน
ขาหักค่ะพี่สองท่อน
ด้านขวา
ท่อนล่างกับท่อนบนใช่ค่ะด้านขวา
หักอ๋อหักทั้งท่อนบนท่อนล่างไปเลย
ท่อนล่างก็คือยาวๆแล้ว
เห็น
หักออกมาเลย
ใน วี ที อาร์ บอกว่า กระดูกทิ่มทะลุออกมาเลยเหรอคะ
ทะลุมาข้างบนนี้กระดูกทิ่มขึ้นมาเลยข้างบน
สองท่อนใช่ไหม
ใช่
คือทั้งแผลแบบฉีกขาดก็เยอะแล้วกระดูกก็คงจะมีส่วนที่แตก
บนและล่าง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนต้องผ่าตัดหลายรอบเลยกว่าจะสามารถที่จะให้มันกลับเข้าที่ได้
แต่ช่วงนั้นเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยบริษัทยังออกให้ใช่ไหมครับ
บริษัทออกให้ค่ะ
อ๋อบริษัทออกให้
ใช่เพราะว่าหนูบรรจุแล้วไง
ส่วนคู่กรณีนี่คือไม่ได้จากเขาเลยหนีหายไปเลย
ใช่
แจ้งความเลยก็ตามไม่ได้
ตามไม่ได้หนูก็ต้องแบบมีผู้ใหญ่อะใจดีเขาช่วยเหลือหนูไงไปจ้างทนายให้หนูแล้วก็ไปตามคนขับมา
เจอฮะเจอคนขับเหรอ
เจอได้
เจอแล้วไง
เจอแล้วไงมัน
เขาก็
ใช้ไหม
ชดใช้ให้หนูอ่ะแค่สี่หมื่นสี่หมื่นแล้วหนูยังจะต้องผ่าขารักษารักษาขาอีกก็ตกลงกันว่าประกันจะจ่ายให้หนที่สุดประกันเขาไม่จ่ายให้
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เมา
พี่พี่น้องกันอ่ะเขาไปทำเรื่องยังไงหนูก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่ได้อะไรเลยหนูต้องมานั่นตอนหลังเนี่ยตอนหลังเนี่ยหนูต้องมาเรียกร้องแบบฟ้องร้องเอาเหมือนแบบคนของเราไปกินเงินเขาอย่างเงี้ยพี่พูดไม่ออก
อ้าว
พูดไม่ได้อ่ะ
เข้า
ใจไหมอ่ะหนูว่าพูด
มีคนไปทำเรื่องให้
ไปทำเรื่องให้
แล้วคนคนนั้นก็เอา
เอาเงินไป
เงินไป
เอา
มันไม่ถึงเราว่างั้น
ใช่ใช่ใช่เขาบอกเขาเสียมาเยอะแต่เขาไม่ได้เสียให้เรา
ความผิดไม่ได้อยู่คู่กรณีคู่กรณีจ่ายและประกัน
กลายว่าอยู่ฝั่ง
ฝั่งเราเองแล้ว
เราเอง
ทับซ้อนเข้าไปอีก
อันนี้ก็
ใช่แล้วหนูรักษาแล้วหนูเบิกไม่ได้เลยใบที่หนูไปรักษามาเงินสดๆตอนแรกๆอ่ะหนูเบิกไม่ได้เลยไม่ได้เงินหนู
แล้วอย่างนี้
ช้ำใจ
อยู่อยู่บริษัทได้อีกนานเท่าไหร่ฮะ
ก็ไม่ได้ทำเลยพี่ตั้งแต่รถชนอ่ะ
โอ้ทำไม่ได้แน่นอน
ทำไม่ได้เลยหนูต้องผ่าตลอดเลย
แล้วสิแล้วบริษัทเขาให้อยู่นานแค่ไหนอ่ะ
บริษัทเขาก็แบบครั้งหลังอ่ะที่เขาไปผ่าล้างกระดูกให้หนูที่กรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะพอหายแล้วอ่ะ หนูก็ไม่ได้
อ๋อแสดงว่าบริษัท
รับว่าเขารับ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบจนกว่าเราเราหายแบบดีที่สุดเลยอย่างนี้เลยนะคะ
แล้ว
ก็บริษัทใหญ่เนอะ
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่ได้กลับไปทำงานต่อเลย
ไม่ได้กลับเลยพี่
ผ่าไปกี่ครั้งอะคะพี่ติ่ง
ผ่าที่นพรัตน์สามรอบ แล้วก็ไปผ่าที่โรงพยาบาลกรุงเทพอีกรอบหนึ่งล้างกระดูก ล้างกระดูกเสร็จพอหายดีแล้วก็ไปเลิศศิลป์ ไปผ่าแซมกระดูกอีก
ไปดาม
ไปดามไปดาม
ห้าครั้งอ่ะ
เดินได้
เพื่อให้กระดูกเข้าแล้วก็เดินได้อย่างนี้แหละ
เรื่องกระดูกค่ะ
แต่หมอบอกถ้าจะเดินให้ดีก็ต้องผ่าอีกรอบนึงผ่าอีกอะพี่หนูบอกหมอหนูขอเดินอย่างนี้แล้วกันไม่เป็นไรขอให้หนูหากินได้
ไม่ผ่าแล้ว
ใช่พี่บางทีแบบบล็อกหลังมากๆอะบางทีหนูวางของลืมนึกไม่ออกไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เบลอ
เบลอไปอะ
เบลอเลย
อะใช่
ทำทำทั้งหมดกี่อย่างยากมาก
ทั้งหมดกี่อย่างครับ
ก็วันหนึ่งจะสิบนะ
โอ้เป็นสิบ
สิบอย่าง
เริ่มทำกี่โมง
สามทุ่มอ่ะ
เสร็จกี่โมง
ก็เสร็จตีสองพอดีออก
ตีสองก็ไปเลย
ตีสองก็ต้อง
ไปส่งเลยแล้วค่อยกลับมานอน
ใช่
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
ทุกวันนี้คุณติ่งเดินยังมีเจ็บมีเสียวกระดูก
มีเจ็บ
แน่นอน
มีค่ะ
แต่ก็ใช้ชีวิตได้คุ้นเคยแล้วใช่ไหม
ถ้านั่นใช่ค่ะ
ชินแล้วใช่ไหม
ชิน
เพราะข้างในมีเหล็กอยู่ใช่ไหมฮะ
มีมีค่ะ
ซึ่งจริงๆเหล็กท่อนนี้ต้องเอาออกถูกไหม
ใช่
หมอบอกให้ออกแต่เราไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วพี่
เราไม่ยอมผ่า
ขอตายทั้งเหล็กแล้วเนี่ย
แล้วหน้าหนาวมีผลอะไรไหมแต่
มีหน้าหนาวก็จะเจ็บปวดต้องใส่ถุงเท้าแบบหนาหนาหนาๆคุม
เท้านักฟุตบอลอ่ะ
ใช่
โชคดีนึงบ้านเราไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
แต่ปัญหาคือหลังจากที่เราเดินได้พอช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยสมัครงานไม่มีใครรับเลย
ไม่มีใครรับเลยอ่ะ
เพราะ
เพราะขาไม่ดี <laughs> ขาไม่ดีเขากลัวแบบจะไปทำงานให้เขาไม่ได้
แต่ที่เราสมัครไปส่วนใหญ่เป็นงานโรงงานหรือเปล่าคะ
ใช่โรงงาน
โรงงานเขาจะไม่รับไง
ไม่รับ
แต่มันจะมีบางบริษัทที่
นั่งทำ
ไม่ค่ะมันจะมีบางบริษัทแต่คุณติ่งตอนนั้นจะไม่ทราบงานมันจะมีบางบริษัทที่เขารับรับอย่างเงี้ยสำหรับเป็น call center เป็นอะไรอย่างเงี้ย
นั่งทำ
มันมีใช่แต่ว่าเราอะสายโรงงานไงพอเราสมัครโรงงานเนี่ยโรงงานเนี่ยเขาจะ
ดูสุขภาพ
เขาต้องการแบบ
เขาต้องการการ action เคลื่อนไหวใช่ไหมฮะ
มันจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
พอ
ทีนี้พอสมัครงานแล้วไม่มีคนรับปุ๊บเราทำยังไง
ก็หันมาทำขนมเลยพี่ให้แม่สอนทำขนมเลย
เป็นเพราะแม่เคยทำแล้ว
แม่เคยทำแล้วแม่เขาทำขายอยู่ตั้งแต่หนูเล็กๆกันน่ะแม่
สูตรคุณแม่
อ๋อให้แม่
สอนเหรอ
สอนเลย
คุณแม่สอน
อะไรบ้างพี่ติ่ง
ก็ถั่วแปบหนมเหนียวหนมต้มหนมมัน
ไทยหมดเลย
หนมเหนียว
มีขนมต้มด้วย
ขนมต้ม
ใช่
อะไรอีก
แล้วก็หนมด้วง
ลูกเดือย
แล้วก็
เห็นไหม
พวกหนมน้ำอ่ะลูกเดือย
ขนมโบราณหมดเลยเนาะ
โบราณหมด
ทำทำทั้งหมด
เหนียวเปียกลำไย
ทั้งหมดกี่อย่างครับ
ก็วันหนึ่งจะสิบนะ
เป็นสิบ
สิบอย่าง
แล้วเวลาตรงไหนทำ
ต้องส่งให้ได้สิบอย่างก็จะได้อยู่สามสี่ร้อยอะพี่เพราะว่าเราส่งถูกอะส่งแพงก็ไม่ได้
ทำคนเดียวเลยมี
ทำทีเดียวไม่มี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 แต่แฟนช่วยกรอกอะค่ะ
เริ่มทำกี่โมง
สามทุ่มอะ
เสร็จกี่โมง
ก็เสร็จตีสองพอดีออก
ตีสองก็ไปเลย
ตีสองก็ต้องออก
ไปส่งเลยแล้วค่อยกลับมานอน
ใช่
ไปซื้อของกี่โมงไปซื้อวัตถุดิบ
เสร็จแล้วหนูก็ซื้อเลยพอขายเสร็จถ้าหนูขาย
เสร็จตลาดเช้า
หกโมงเจ็ดโมงอย่างเงี้ยถ้ายังหมดเร็วอ่ะหนูก็จะซื้อของเกียมไว้เลยพวกแป้งพวกอะไรเกียมไว้เลย
เดี๋ยวเวลานอนในกี่ชั่วโมงเนี่ย
วัน
นอนวันละสามชั่วโมง
วันใช่เต็มที่อะสามชั่วโมงบางทีก็ไม่ถึงหรอกค่ะ
นอนกี่โมงนอนนอนกี่
เก้าโมง
ก็นอนช่วงกลับไปอ่ะกลับไป
เช้า
เช้าอ่ะ
แปดโมงเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไหมพี่บางทีสิบโมงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยต้องตื่นแล้วเพราะหนูเลี้ยงหลานอีกนะเลี้ยง
ลูกค้าเราที่รับของนี่เป็นพวกแม่ค้าใช่ไหม
นอนตอนไหน
ใช่ค่ะ
ประจำเลยไหมพวกนี้
ประจำพี่
อ้าวแล้วทำไมบอกว่าบางทีขายหมดช้าเชอะมัน
เพราะว่าบางทีขาประจำไม่มาหนูต้องขาย
อ๋อไปขายเอง
หนูต้องขายเองพี่บางทีไม่มาสามขาเนี่ยจอดแล้วอ่ะมันเยอะอ่ะแล้วหนูก็ต้องขายของหนูเองไปเรื่อยๆแล้วบางทีไม่ไม่ค่อยมีคนแทบจะ
แม่ค้าที่รับเราไปเนี่ยเขาขายเท่าไหร่เราเราส่งแปดบาท
ส่งแปดบาทเขาไปขายสิบสองอะค่ะถ้าอย่างถ้วยๆหนูส่งสิบบาทเขาก็ไปขายสิบห้าอย่างถ้วยหนมน้ำได้เต็มที่แค่นั้น
เอ็นต้นวิทยามีชื่อเหรอบ้านต้นมะขามเหรอ
ใช่
ชื่อร้านเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เห็น
ตรงนั้นบ้านต้นมะขาม
บ้านต้นมะขาม
ตาดีมันยังไม่เห็นเลย
วันที่วันที่ส่งได้มากที่สุดเนี่ยส่งได้ได้ได้เท่าไหร่
วันหนึ่งส่งมากที่สุดตอนนี้เหรอพี่ ตอนนี้หนูได้แค่สองร้อยถ้วยเองนะตอนนี้ตั้งแต่โควิดเข้ามาแต่ก่อนเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยหนูอ่ะจะเยอะจะได้อยู่สี่ร้อยถ้วยอ่ะสี่ร้อยห้าร้อยถ้วยได้
ไหวเนาะ
สี่ร้อยถ้วยได้เงินเท่าไหร่
ใช่สองอย่างอ่ะสองอย่างอ่ะอย่างอ่ะอย่างละอย่างอย่างหนมน้ำนี่หนูจะทำอยู่สองสองพันกว่าบาทสองพันห้าเต็มที่นะแล้วหนมนั้นอีกสองพันห้ามันจะต้อง balance ไปให้ได้อะวันหนึ่ง
กำไรประมาณเท่าไหร่ขาย
กำไรเหรอมันจะอยู่ประมาณถ้าถ้าห้าร้อยถ้วยนะมันจะได้อยู่เกือบพันได้อะ
เออ
แต่ตอนเนี้ยมันแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้แล้ว
บอกสามสี่ร้อยผมก็ยังงงว่า
ตอนเนี้ยมันสองร้อยถ้วยตอนเนี้ยมันไม่ได้บางทีสองร้อยถ้วยก็ยังไปไม่หมดเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงขายลดลง
ก็คนไม่ค่อยมีเลยอะตั้งแต่โควิดเข้าอะไม่ค่อยมีแม่ค้าไม่ค่อยมีเลยมันแย่ลง
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ไม่ปวดก็ทนมันไปก็ไม่คิดว่ามีพลังเข้าไปในร่างกายดีกว่าคนอื่นเพราะเรามีเหล็กติงหญิงเหล็ก
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
การมาของติ่งคราวนี้เนี่ยผมว่าได้เตือนใจคนที่ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ว่าเวลาคุณเมาแล้วคุณขับรถเนี่ยคุณคุณทำร้ายคนมากมายเหลือเกิน